ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไฟฉายจีนนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าส่งมาซ่อมนะ ลูกค้าสั่งไฟฉายผ่านเพจ Facebook ตามโฆษณาที่ขายใน Facebook นะครับ พอซื้อมาแล้วโดนหลอก โดน ผิดหวัง โดน เขาเรียกอะไร เชื่อโฆษณาการตลาดของ Facebook ระบบ Facebook มากเกินไปนะครับ คือโฆษณาพวกเนี้ยมันเป็นการโฆษณาโดยวิธีหลอกลวงนะครับ เพื่อจะได้เงินมาเข้ากระเป๋ามันเยอะๆนะครับ ก็ ด้วยทั้งรูปทรงแสงไฟฉายที่รีวิวนะครับ เวลาที่เขารีวิว กับไฟฉายตัวจริงที่เราได้รับมันเนี่ย มันคนละตัวกันนะครับ พอมันคนละตัวกันปุ๊บ มันก็เกิดปัญหาที่ว่าแสงมันไม่ตรงปก นะครับ ก็มานั่งด่ากันอะไรกัน พอไปด่าในเพจ มันก็บล็อกคนซื้อ นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมารีวิวแต่ละตัวนะครับ เนี่ยโดน4ตัว5ตัวนะครับ โดนหมดเลย โดนหลอกหมดเลยนะครับ ซื้อมาใช้ไม่ได้ก็มีนะครับ ซื้อมาแล้วนะ ใช้งานไม่ได้ก็มี แล้วก็ เป็นแบตเตอรี่ปลอม อย่าว่าแต่แบตเตอรี่ปลอมเลย นี่ปลอมทั้งตัวเลย นี่นะครับ ดูผิวเผิน ดูผิวเผินนะครับ นึกว่าเป็นอลูมิเนียมเปล่า พลาสติก <laughs> พลาสติกทั้งดุ้นเลยครับ แล้วก็ เนี่ยเป็น พลาสติกหมดเลยนะครับ ดูผิวเผินนึกว่าเป็นตัวเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า อ๋อ ไม่ครับ พลาสติก แล้วดูหลอดมันสิ เห็นหลอดไหม เทียบเท่ากับพวกไฟฉายตามร้าน DIY นะครับ นะ แล้วก็ตอนนี้ ลูกค้าที่ส่งมาซ่อมก็คือแบตเตอรี่เสียนะครับ ตัวแบตเตอรี่เสียนะ มันเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าก็เลยอยากซ่อม เพราะว่า ซื้อมาเนี่ยโดนหลอกมา 4-5 กระบอกนะ คือซื้อมาแล้วก็พัง ซื้อมาแล้วก็พังนะครับ ก็เลยอยากซ่อม จะทิ้งก็เสียดายนะ โอเค อย่างนี้ไม่ว่ากันนะครับ ก็ผมก็ซ่อมให้นะ ก็ทำการซ่อมแซมให้ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปทิ้ง ขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับว่า ผมได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่จริงแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น แบตเตอรี่ภายในเป็น แบตเตอรี่เว็บเซลล์นะครับ เป็นของยี่ห้อเว็บเซลล์ K30 นะอันนี้แบตเตอรี่เดิมนะครับ นี่ค่าความจุเดิมก็ปลอมมาแล้ว ขนาด 18650 นะครับความจุแท้จริงนะ ต้องไม่เกิน 3,500 ถึง 3,600 มิลลิแอม นะครับต่อ 1 ก้อนนะ ถ่านที่เป็นขนาด 18650 นะครับถ้าเกินจาก 3,500 ถึง 3,600 มิลลิแอมนะครับก็ตีว่าปลอมได้เลยและเรื่องของขนาดน้ำหนักของถ่านของตัวถ่านนะ ตัวถ่านก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะครับอันเนี้ยมันเบา เบาทั้ง2ก้อนเลยแล้วก็เสียทั้ง2ก้อนนะครับ โอเคนี่ผมก็ทิ้งใส่ถังขยะเรียบร้อยนะครับก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปใหม่นะครับแล้วก็ระบบชาร์จไฟได้เหมือนเดิม ทีแรกนึกว่ารูชาร์จจะเสีย พอเราซ่อมเข้าไปแล้วปุ๊บก็ รูชาร์จก็กลับมาใช้งานได้นะครับก็ชาร์จไฟได้เหมือนเดิม นี่นะ อันนี้เสียบชาร์จกับระบบ สายชาร์จโทรศัพท์ USB นะครับ อันนี้ก็ชาร์จได้เหมือนเดิม แล้วก็เปิดใช้งานไปได้ด้วยเหมือนกัน ก็ถามว่ามันสว่างขึ้นไหมมันก็สว่างขึ้นนะครับเพราะว่าถ่านมันดีขึ้น ถ่านจ่ายกระแสได้ดีขึ้นตัวไฟฉายก็แรงขึ้นสว่างขึ้นเช่นกันนะครับ โอเคอันนี้หนึ่งตัวเป็นไฟฉายจีน ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับนี่ก็โดนมาเหมือนกันตัวนี้ก็ถ่านเสียนะครับ แต่ตัวนี้ผม test ไม่ได้เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ให้ที่ ชาร์จมานะครับก็เลยไม่รู้จะ test ได้ยังไง test ได้ก็คือแค่ เปิดติด นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่เสียมาเช่นกันนะ แบตเตอรี่เสียมาก็ถามว่ามันสว่างไหมมัน ก็สว่างกว่าของเดิมนะผมคิดว่ามันสว่างกว่าของเดิมแหละ อันนี้ลูกค้าอยู่ภาคใต้ด้วยนะครับ ส่งมาจากไหนวะ อันนี้ลูกค้าอยู่ยะลานะครับ ลูกค้าอยู่ยะลา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ซื้อไฟฉายทีนึงผมเห็นโดนหลอกตามเว็บเงี้ยผมก็สงสารนะเพราะว่ามัน ซื้อมาแล้วมันเสียดายตังค์ ใช้งานไม่ได้นะครับก็ทำ ซ่อมแซมให้ตามสภาพนะครับ ก็คือเอาให้ตัวไฟฉายมันกลับมาใช้งานได้ แล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเร็วนะ ไม่ต้องเสียเร็ว แล้วก็แบตก็อยู่ได้นานกว่าเดิม ใช้งาน runtime ได้นานกว่าเดิม ก็คือเปิดใช้งานได้นานกว่าเดิมนะ จะได้ มีไฟใช้ตลอดทั้งคืนนะครับ นี่นะ แล้วก็สองตัวเนี้ย สองตัวนี้นะครับ คู่นี้นะ อันนี้ผมไม่แนะนำให้โมนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟฉายจีนซูมนะครับ ทำไปมันก็ไม่คุ้มอ่ะนะทำแรงๆไปมันก็ไม่คุ้ม เพราะว่า เจ้าไฟฉายซูมทั้งสองตัวนะ มัน ตัวนี้น่าจะซื้อ1แถม1หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ที่ชอบ ที่เป็น มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ไฟฉายรุ่นนี้ฮิตมากใน Facebook ในระบบการตลาด Facebook แม่ง เกิดเลย ซื้อ1แถม1 990 หรือยังไงไม่แน่ใจ นะครับ ไฟฉายซูมยอดฮิต ผมว่าใครหลายๆคนก็คงโดนเหมือนกันนะครับ คือที่ไม่แนะนำให้โมนะครับ รุ่นนี้นะ เพราะว่า ระบบภายในนะครับ มันระบายความร้อนได้ไม่ดีนะ ใต้ฐานหลอดนะครับ มันกวง ใต้ฐานหลอดมันกวง ทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ดี ถ้าเราทำแรงๆมากๆนะครับ เปิดปุ๊บเดียวหลอดก็ขาด เปิดแป๊บเดียวก็หลอดก็ไหม้นะครับ เลยไม่ทำแรง แล้วก็ คือมันเป็นไฟฉายที่เรียกไฟฉายเกรดตลาดนัดอะนะครับ ก็ถ้าไปซื้อจริงๆอะเต็มที่ผมว่าแม่งไม่เกิน100อะต่อหนึ่งกระบอกนะ แต่ถ้าโดนมาอย่างเงี้ย โดนหลอกขายมาเนี่ย แม่ง990เนี่ย คนขายแม่งกำไรโคตรๆนะครับ ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม10ผมว่ายังคุ้มนะ <laughs> กับคนขาย โอเคครับผม ก็ ไม่เป็นไร ตัวนี้ผมเลยไม่โมให้นะ ก็เลยปล่อยให้ไปตามสภาพนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวนี้ ตัวนี้มายังคุณภาพวัสดุคุณภาพยังโอเคหน่อย body เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าเป็นไฟฉายหัวซูมนะครับ แล้วก็ระบบความระบายความร้อนก็ยังโอเคหน่อยนะครับ ก็ ยังสามารถทำให้มันแรงได้บ้างนะครับ ก็คือตัวเนี้ยลูกค้า ส่งมา คือ ไม่ติดนะครับ ใช้ซื้อมาได้7วันแล้วก็พังเช่นกัน ก็ซื้อน่าจะคิดว่าน่าจะซื้อตาม Facebook เช่นกัน นะ แต่ก็ยังระบบก็ยังโอเค ตอนนี้ผมเลยเปลี่ยนเป็นหลอด SST 40 ให้นะครับ เปลี่ยนเป็น SST 40 ให้ก็ยังก็ได้ค่าความสว่างอยู่ราวๆเกือบๆ 2,000 ลูเมนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้นะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นแบตเตอรี่ 26650 นะครับ ตัวนี้เป็นก้อนของปลอมนะ ปลอม 100% เลย ฐานก้อนขนาดนี้มันต้องหนักกว่านี้นะครับ ไม่ได้เบาแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปให้ใหม่ด้วยนะครับ ก็ จะได้ใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมจะชาร์จไฟไปให้เลยนะครับ ก็จะได้ไปลอง test ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้แบตเตอรี่ตัว test ที่ผมมีอยู่นะ ใส่เข้าไปนะ ตัวเนี้ยก็ยังได้ค่าความสว่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ ฝากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นด้วยนะครับ ก็ สนใจงานซ่อม ไฟฉายหรือเป็นไฟฉายรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ ถ้าอยากจะซ่อมหรือยังไงนะครับ ก็โทรติดต่อมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 นะครับ ช่างมิ้นนะครับ หรือติดต่อ มาใต้ลิงก์ข้างล่าง นะครับ ใต้ลิงก์ ลิงก์ของวิดีโอนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ชื่อมีลิงก์ทั้ง เพจ Facebook เพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ เพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งลิงก์นะครับ ก็เป็น ชื่อ Pathomrat Srichawan นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ อันนั้นจะเป็นเฟซหลักผมนะครับ เฟซหลักเลย แต่เฟซหลักเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้อัพงานพวกรับอัพงานเกี่ยวกับพวก ซ่อมไฟฉายสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าจะติดต่องานซ่อมติดต่อมาที่ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะอัพงานลงใน YouTube นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนเนี้ย เพจผมโดนปิดกั้นนะครับ เพจ Facebook เพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงเนี่ย โดนปิดกั้นเรื่องการลง หลักการลงงานซ่อมงานคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย <laughs> ไม่ได้เสียค่าโฆษณานะครับ ก็เลยอาจจะโดนปิดกั้นนิดนึงนะ แต่ก็ยังพอเปิดได้ ยังมีตัวตนจริงนะครับ รับซ่อมจริงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ